ผลลัพธ์ของการกินงาดำทุกวันติดต่อกันจนครบหนึ่งเดือน ผลลัพธ์ที่ได้มันจึ้งมากเลยนะคะ มันว้าวมากเลยนะคะ ใครอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปฟังไว้นะคะ ก็คือหลังจากที่แม่กบกิน ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเล็บเราจะแข็งแรงขึ้นนะคะ เป็นสองเท่าตัวนะคะ ในชีวิตแม่กบไม่สามารถไว้เล็บยาวขนาดนี้ได้นะคะ เพราะว่าเล็บจะบางแล้วก็ไปชนอะไรมันก็จะฉีกง่ายหักง่ายนะคะ แต่ว่าหลังจากกินใกล้จะครบหนึ่งเดือนแล้วเล็บมันแข็งขึ้นนะคะ เล็บแบบว่าจะงอไม่ลงเลย แม่กบพยายามงอมันก็จะงอไม่ลง ถ้าเกิดว่างอมากๆมันมันเจ็บนิ้วเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเล็บเราแข็งแรงแข็งขึ้นนะคะ แสดงว่ากระดูกและฟันเราก็ต้องดีขึ้นแน่นอนนะคะ มันมันไม่เคยเป็นเลยในชีวิตที่เล็บจะแข็งขนาดนี้นะคะ แล้วก็สองนะคะแม่กบจะผิวลื่นขึ้นนะคะ ส่วนตัวผิวลื่นและก็ลื่นแล้วก็มันเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่คือสองข้อแล้ว เล็บแข็งแรงแข็งมากๆ แล้วก็ผิวลื่น ส่วนข้อสามนะคะ แม่กบอยากทดลองว่า ผมที่ขาวจะกลับมาดำไหมนะคะ ก็คือ ผมยังขาวเหมือนเดิมนะคะ ไม่สามารถกลับมาดำได้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าผมเราแข็งแรงขึ้นนะคะ แต่นี่กินติดต่อกันมาหนึ่งเดือนแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ที่เห็นนั่นก็ ก็ดีใจมากแล้วนะคะ เพราะว่าปกติแม่กบอายุ สี่สิบ แล้วนะคะ ก็ เห็นเห็นคุณหมอบอกว่าถ้าคนที่อายุ สามสิบ กว่าแคลเซียมมันจะเริ่มลดน้อยลงโดยที่คนเราทุกคนไม่รู้ตัวว่ากระดูกเราจะบางลง คิดว่าแล้วทีนี้แม่กบก็เลยอยากจะกินพวกแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ แล้วก็ทีนี้คุณหมอบอกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตมันจะดูดซึมได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันก็จะเกาะตามกระดูกนะคะ ทำให้มันไม่ดีต่อกระดูกของเราอีกเหมือนเดิมนะคะ ส่งผลเสียก็เลยลองกินดูผลลัพธ์ที่ได้ว้าวมากเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเล่นกีฬานะคะ อายุ สี่สิบ เราไม่รู้สึกหรอกว่าเราอ่อนแอนะคะ แต่ว่า หลังทำอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรเหมือนแม่กบยกจักรยานเมื่อ สองสาม ปีก่อน แค่ยกจักรยานขึ้นตัวนี้มันหักแล้วนะคะ ก็คือมันมัน มันกระดูกร้าวเลยนะคะ <laughs> ก็ ใครที่อายุเยอะก็ลอง เอาวิธีธรรมชาตินี้ไปทดลองดูไว้นะคะ ได้ผลดีแน่นอน